สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ ยี่สิบแปด เดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับผม นะเมื่อวานนี้ก็ นะเมื่อวานนี้เข้านะครับผมนะ สามฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้แปดนะ ผมเน้นปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะแปดมาสองฮานอย เอ่อเข้าแปดศูนย์เป็นรอบปกตินะรอบพิเศษไม่มาเนาะ ปกติศูนย์แปดแปดศูนย์นะเข้าเป็นตัวเน้น วี ไอ พี นะ วี ไอ พี เข้าแค่เด่นแปดเอง แปดสองไม่มี จอตั้งเยอะตั้งใหญ่เลยทุกคนนะไม่มีแต่แปดสองกับแปดแปด เสียดายเนาะ <coughs> จอตั้งเยอะก็ยังจอไม่มา เมื่อวานนี้ก็ แปดมาสองฮานอย ฮานอยเลขวินนะครับผม เลขวินเฉพาะกิจ สองหกห้าศูนย์แปด หกห้านะ หกมา ห้ามา พี่พี่ท่านใดจับบนก็ยินดีด้วยครับผมล่างไม่เข้าเนาะ ฮานอยพิเศษสี่ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ไม่มาเลยไม่มาสักตัวเลย ไม่มีมาสักตัว <laughs> ตัวเลขตั้งเจ็ดตัวก็ยังไม่มา สภาพ หวยฮานอยปกติสี่ศูนย์ สี่ห้าศูนย์ศูนย์แปด ห้าศูนย์ ห้ามาศูนย์มา พี่พี่ท่านใดจับบนก็ยินดีก็ยินดีด้วยครับผม ศูนย์แปด ศูนย์มาแปดมานะจับล่างก็ได้จับบนก็ได้เมื่อวานนี้ หวยฮานอย วี ไอ พี สามแปดสองหก สามแปดสองหกเก้า หกเก้านะหกมา เก้ามา เมื่อวานนี้พี่พี่ท่านใดจับล่างนะก็ ยินดีด้วยนะครับผมบนไม่มา มาสามฮานอย ไม่มาแต่พิเศษเนาะพิเศษนี่ไม่มาสักตัวเลย ก็มาตามกันต่อครับผม วันนี้ก็ วันนี้ก็ อืม แปดอีกไหม เอาแปดอีกไหมทุกคน แปดอีกเนาะ ก็ไหลแปดนะก็จะแปดอีก แปดนะครับก็จะมี แปด สี่ แปดห้า แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเก้า แปดสาม แปดหกไม่มีแต่แปดสอง อ่าไม่เอาทุกคนเอาแปดสองนะ แปดสามไม่เอา ไม่มีแต่แปดสามกับแปดแปด ขอให้ไหลแปดอีกตัวเน้นนะครับก็จะมี ตัวเน้นนะครับ แปดสี่แปดห้าแปดศูนย์แปดหนึ่งรอบที่เน้นก็จะเป็น เน้นปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผม วันนี้ก็ขอให้มีแปดมาอีก ก็เรียบร้อยครับผมนะฮานอยสูตรเม็ดเดียวขอให้มีแปดมา ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขวินนะครับผม เลขวินนี่ก็เข้าดีเหมือนกันนะเนี่ย เฉพาะกิจนะครับก็จะมี สี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าศูนย์ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษนะครับก็จะมี สี่ห้าหกหนึ่งศูนย์ สี่ห้าหกหนึ่งศูนย์ สอง แปด ต่อไปนะครับก็จะเป็นปกติ ปกตินะครับก็จะมี สี่ห้า เจ็ด เก้าศูนย์ สี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์แปดหนึ่ง ต่อไปนะครับก็จะเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับก็จะมีหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งศูนย์ ห้าสี่ เจ็ดแปด สาม หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ห้าสี่เจ็ดแปดสาม อ่ะเรียบร้อยครับผมนะ วิธีการเล่นก็คือนำเอาตัวเลขทั้งเจ็ดตัวมาจับวินกันนะครับผม เลือก อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจะเล่นล่างก็ ถ้าชอบล่างก็เล่นล่างชอบบนก็เล่นบน ถ้าใจร้อนอยากดูผลเร็วๆอยากลุ้นไวๆอยากลุ้นเร็วๆนะครับก็เล่นล่าง อ่ะเหมือนผมเนี่ยผมก็เล่นล่างนะใจร้อน ถ้าใจเย็นๆก็เล่นบนนะครับผมนะ เลือกเอานะครับผมอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ไม่ได้ให้จับทั้งบนทั้งล่างนะครับ จับทั้งบนทั้งล่างไม่ได้นะครับผมนะตัวเลขเยอะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ อ่ะก็มีเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ